เพื่อนๆรู้จักบ่จ้าว่าต้นนี้ต้นหยัง นี่ ข้อยว่ามันต้นไอ้โทงเทงแม่นบ่ มันสิเป็นแบบเนี้ย เป็นสมุนไพร แก้ได้ทุกอย่างเลยนี่ โรคความดัน โรคมะเร็งพร้อมเพิ่นว่า เออ ต้นงาม เดี๋ยวเบิ่งหมากตั่ว หมากสิเป็นลักษณะนี้ เต็มป่าอยู่แบบ เรามาเบิ่งต้นอันหนึ่ง คล้ายๆกันเนาะ นี่ต้นอิหยังบุนี่ เพื่อนๆรู้บ่ นี่หมากสิเป็นจั่งซี้ หมากเอาเปาะแอะแปะเป็นพวง ต้นคล้ายๆกันเลยกับต้นทงเทง แต่ว่าคล้ายกับบ่คล้าย แต่ว่าแม่นกับบ่แม่น แต่ก็คล้ายอยู่ <laughs> ใบคือกันเลย ผักไทรก็พอผักไทร โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเด้อ สมุนไพรต้นโทงเทง หรือหมู่บ้านเจ้าเอิ้นว่าจั่งใด บอกแหน่นะคะ นี่ นี่ หน่วยมันจะเป็นจั่งซี้ หน่วยน่ารักน่ารัก งาม เอาเปาะเอะแปะ นี่ เป็นจั่งซี้